ลึกเข้าไปในทุ่งนาเขียวขจีของหมู่บ้านเล็กๆในเวียดนามมีคู่สามีภรรยาชื่อมินและภรรยาของเขาลินในสายตาคนภายนอกพวกเขาดูเป็นคู่สร้างคู่สมที่สมบูรณ์แบบมินเป็นคนขยันและอดทนในขณะที่ลินขึ้นชื่อเรื่องความงามที่สะดุดตาแต่ทว่าภายในบ้านของพวกเขาบรรยากาศกลับไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น พ่อแม่ชราของมินอาศัยอยู่กับพวกเขาท่านทั้งสองร่างกายอ่อนแอมือไม้สั่นเทาจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงดูลูกชายแต่แทนที่จะมีความกตัญญูลินกลับปฏิบัติต่อท่านด้วยความรังเกียจเดียดฉันเธอมองว่าพวกเขาเป็นภาระเมื่อท่านขอน้ำดื่มเธอก็ทำเป็นไม่ได้ยินเมื่อถึงเวลากินข้าวเธอจะตักเศษอาหารเหลือๆให้ท่านกินในปริมาณน้อยนิดแถมยังกรอกตาใส่หากท่านทำเม็ดข้าวหกมินเฝ้ามองดูเหตุการณ์นี้ด้วยหัวใจที่แตกสลายหวังว่าใจของภรรยาจะอ่อนโยนลงบ้างแต่ก็ไม่เคยเลย บ่ายวันหนึ่งลินวิ่งไปหามินด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มพ่อแม่ของฉันกำลังจะมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเยี่ยมเราเธอร้องบอกเราต้องเตรียมอาหารชุดใหญ่ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบนะ มินมองภรรยาแล้วหันไปมองพ่อแม่ตัวเองที่นั่งเงียบๆอยู่ที่มุมห้องแล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าคำพูดนั้นไร้ค่าบางครั้งคนเราจะเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อรู้สึกเจ็บปวดด้วยตัวเองเขาพยักหน้าช้าๆไม่ต้องห่วงที่รักผมจะดูแลพวกเขาให้สาสมกับที่ควรได้รับ เรากำลังจะได้เห็นกันว่าลินจะได้รับบทเรียนหรือไม่แต่ก่อนที่ผลกรรมจะตามทันหากคุณเชื่อในการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่และชอบเรื่องราวแห่งความยุติธรรมช่วยกดปุ่มถูกใจให้หน่อยนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่กินใจแบบนี้ วันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของลินก็มาถึงพวกเขาเป็นคนน่ารักและหวังว่าจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นแต่มินกลับไม่แม้แต่จะลุกขึ้นยืนเขานั่งอ่านหนังสือพิมพ์เฉยอ้าวมาแล้วหรือเขาพึมพำโดยไม่สบตา อาหารค่ำยิ่งแย่หนักแม้ลินจะทำอาหารมามากมายแต่มินกลับคีบเนื้อส่วนที่ดีที่สุดให้ตัวเองแล้ววางถ้วยข้าวเปล่าใบเล็กๆกับผักเก่าๆไว้ตรงหน้าพ่อแม่ของเธอเมื่อพ่อของเธอพยายามจะพูดมินก็พูดแทรกขึ้นมาพร้อมถอนหายใจเสียงดังขอร้องและกินเงียบๆหน่อยผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ลินรู้สึกอับอายขายหน้ามากเธอลากมินเข้าไปในครัวน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความโกรธคุณบ้าไปแล้วเหรอ กล้าดียังไงมาทำกิริยาไม่เคารพพ่อแม่ฉันแบบนี้พวกเขาเป็นแขกนะพวกเขาเป็นครอบครัวของฉันคุณไม่มียางอายบ้างหรือไง มินจ้องตาเธอเขม็งสีหน้าเรียบเฉยและเย็นชาคุณโกรธทำไมลิน ก็เพราะคุณทำกับพวกเขาเหมือนขยะน่ะสิเธอกรีดร้อง มินก้าวเข้าไปใกล้ผมก็แค่ทำตามกฎของบ้านหลังนี้คุณไม่เคยแสดงความเคารพความรักหรือความห่วงใยต่อพ่อแม่ผมเลยแล้วทำไมผมต้องเคารพพ่อแม่คุณ นี่คือมาตรฐานที่คุณตั้งไว้เองถ้าพ่อแม่ผมเป็นภาระของคุณพ่อแม่คุณก็เป็นภาระของผมมันก็แค่เวรกรรมตามสนอง คำพูดเหล่านั้นเหมือนตบหน้าลินฉาดใหญ่เธอรู้สึกแสบที่แก้มด้วยความละอายใจเธอตระหนักได้ว่าความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกเมื่อเห็นพ่อแม่ตัวเองถูกเมินเฉยคือความเจ็บปวดเดียวกับที่มินรู้สึกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เธอทรุดตัวลงร้องให้ฉันขอโทษเธอสะอื้นฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เลยว่ามันจะเจ็บปวดขนาดนี้ เย็นวันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปลินขอโทษมินและที่สำคัญกว่านั้นเธอก้มกราบพ่อแม่ของเขาเพื่อขอขมาตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีคำว่าของเธอหรือของฉันอีกต่อไปมีเพียงครอบครัวเดียวกันที่มีความสุขและสงบสุข